ปัญหาของส้นเท้าแตกเนี่ยก็เป็นปัญหาทุกคนผมก็เป็นส้นเท้าแตกเหมือนกันครับเพราะว่าเนื่งองจากว่าปัจจุบันต้องยอมรับครับว่าบ้านสมัสยปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นบ้านแบบบ้านไม้นะครับมันก็เป็นลักษณะคือเป็นบ้านที่เทปูนะครับปูกระเบื้องบ้างหรือปูกแกทนิโต้บ้างนะครับแต่โดยวรวมวนะครับเวลาอยู่ในบ้านเราไม่ใส่รองเท้ากันแต่รองเทา้าภายในบ้านก็มีขายนะแต่เราไม่ใส่กันเพราะมันสะดวกเนาะเวลาที่เราเดินถูก พื้นที่มันแข็งแน่นอนอยู่แล้วครับเท้าเราก็คือส่วนรับน้ำหนักของร่างกายทั้งตัวใช่ไหมมันก็จะเกิดการแค็ครับหรือการแตกนั่นเองก็จะกลายเป็นส้นเท้าแตกนะครับหรือว่านิ้วเท้าอะไรเงี้ยแตกตามฝ่าเท้านะครับซึ่งถ้าเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆหลายคนนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเกิดความเจ็บปวดถ้าหากว่ามันเป็นรอยที่มันลึกนะครับวิธีการแก้ไขก็คือหาครีมมาทาครับหรือหาในกลุ่มที่เป็นพวกผิวมะกรูดมาทาผมก็เคยใช้นะหรือใช้สารส้มก้อนนะครับ มาถูถูผมก็เคยใช้มาแล้วครับทำว่า,าได้ผลไหมก็ได้ผลครับแต่สุดท้ายเองนะครับผลลัพธ์ที่ได้กลับมานะครับก็คือถ้าหากใช้เป็นครีมนะครับก็คือลื่นเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นครีมนี่มันจะเลือรเสอค่อนข้างเหนียวนะครับแล้วก็ข้นครับเวลาที่เราเดินตามพื้นบ้านครับลื่นบางทีเราล้มหัวแตก